อวงแซจี้อีกแบบนะคะ เรียกกันว่าเล่นๆว่าแบบหมวกแบบมงกุฎ พับปลายเข้าหากันแต่ไม่ได้กึ่งกลางนะคะ เอาให้ชิดกันหน่อย แล้วก็ใช้ม้วนให้นิ้วโป้งขวาพันรอบนิ้วชี้แล้วดึงสองแผ่นเลยนะคะ ดึงสองแผ่นซ้อนกันขึ้นมา ดึงเยื้องไปข้างหลังนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางบีบนิ้วชี้ให้แน่นตรงกลางนะคะ เริ่มพับตรงนี้ให้ชิดกันนิดนึงนะคะ ให้เป็นระยะแบบนี้นะคะ ไม่แบบนี้นะคะ ตรงกลางขนาดนี้ไม่เอานะคะ เวลาไปพับแล้วเขาจะไปทับกันสองส่วน ทำให้เหลือแค่สามมุมนะคะ พันให้แน่นนิดนึงนะคะ นิ้วโป้งซ้ายเนี่ยดันหานิ้วโป้งด้านในให้เจอ บีบแล้วดึงนะคะ จะได้สี่ส่วนแบบนี้ตรงข้ามกัน อย่าลืมนิ้วโป้งกับนิ้วกลางบีบเข้าหานิ้วชี้ด้วยนะคะ จะได้แน่น อีกอันนะคะ ลองดู ม้วนให้รอบเลยมากที่สุดนะคะ แล้วก็ดึง ดึงด้านในแผ่นเดียวไม่ได้นะคะ ต้องดึงข้างนอกด้วย จะได้รัดแน่นเนี่ยด้านนอกเนี่ยต้องอันนี้จะทำให้แน่นขึ้นนะคะ อย่าลืมดึงอันนี้อย่าดึงแต่ด้านในอันนี้นะคะ ดึงด้านนอกนี้ด้วย